นะฮะ เขาเรียกหมึกกระต่อย นะครับ สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับกับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเล วันนี้ นี่ครับ ดูครับหมึก ทอดน้ำดำ อาหารพื้นบ้านนะครับผม เป็นหมึกกระตอยตัวเล็กนะฮะหมึกกล้วยหมึกกระตอย เมนูเด็ดๆง่ายๆ ทอด เป็นทอดหวานนะครับผม มา มากินกัน ดูครับผม เราเสียงครับ
ป๊าป๊าแล้วไง มันแค่นิดเดียวเองหนูไม่ได้ยินเลย
อืมอืม ลองกินไหมครับ อืม ดูฮะ
โอ้ย
ไม่ต้องอะไรออกนะฮะ ไม่ต้องอะไรออกเลย ง่ายๆลมเงียบอากาศร้อนมากฮะกับบรรยากาศยามเย็น พระอาทิตย์ตกดินแล้วฮะ นี่ฮะ
พ่อ อยากเอาหมึกอ่ะ
นี่ครับ
พ่อพ่อ พ่อป้อนหนู
<laughs> ตัววุ่นมาครับผม อืม นะฮะ เขาเรียกหมึกกระต่อย นะครับ เนาะ เป็นอาหารที่ หากินยากนะฮะหมึกกระต่อย อืม กับบรรยากาศยามเย็นนะครับผมเสียงชาวประมง เล็ดลอดกับเสียงเพลงด้านลานจอดรถนู่นนะฮะ น้ำดำๆ อร่อยฮะ กินแล้วลิ้นจะดำ นะครับผม อาหารง่ายๆ สบายๆ ผมอยากให้มาทานด้วยเลยสดๆ เป็นหมึกกล้วยตัวเล็กนะฮะเขาเรียกหมึกกระต่อยนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรออกเลยนะฮะ สำหรับเมนูนี้ฮะยามค่ำนะครับผม เป็นเมนูที่ ง่ายๆอาหารพื้นบ้านเลย หมึกทอดน้ำดำนะครับ ลองไปทอดดูนะฮะไม่ต้องเอาอะไรออกนะฮะทอดได้เลย ใส่น้ำตาลหน่อยนะครับผม สำหรับเมนูนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับผม อร่อยฮะ เดี๋ยววันนี้อ่า เมนูหน้ามาดูกันนะฮะว่าผมจะนำอะไรทานมาทานให้ท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ง่ายๆเลยหมึกทอดน้ำดำนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้กับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ